สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกฤติยาพรประชุมชัย รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง วันนี้จะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนเต็มค่ะ ไปดูกันเลย
การคูณจำนวนเต็มแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบนะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ มาดูกันเลยนะคะ ในกรณีที่เป็นการคูณจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวก ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มลบก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ในการทำการคูณนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำได้ก็คือการท่องสูตรคูณค่ะ เรามาเริ่มที่การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกคือ การคูณจำนวนนับด้วยจำนวนนับ เช่น สองคูณเก้าก็คือการที่เราเอาเก้าบวกกับเก้านะคะ ก็จะเท่ากับสิบแปด สามคูณเจ็ดก็คือการนำเจ็ดมาบวกกันสามครั้งก็จะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะ สี่คูณแปดก็คือการนำแปดมาบวกกันสี่ครั้งก็จะได้สามสิบสองนะคะ ห้าคูณหกเท่ากับสามสิบ หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง เจ็ดคูณแปดเท่ากับห้าสิบหก แปดคูณเก้าเท่ากับเจ็ดสิบสอง เก้าคูณสิบเท่ากับเก้าสิบ ดังนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเราจะต้องท่องสูตรคูณได้ค่ะ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ พิจารณา ลบสองคูณกับลบหนึ่งเท่ากับสอง เป็นเพราะว่าจากที่เราบอกนะคะ ตอนแรกเริ่มต้นเลยก็คือจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบ คำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ลบสองคูณลบสองเท่ากับสี่ ลบสองคูณลบสามเท่ากับหก ลบสองคูณลบสี่เท่ากับแปด ลบสองคูณลบห้าเท่ากับสิบ ลบสองคูณลบแปดเท่ากับ ลบสิบหกนะคะ ตรงนี้ ลบสองคูณลบหกเท่ากับ สิบสองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลคูณ ลบห้าคูณลบสี่ วิธีทำ ลบห้าคูณลบสี่ เท่ากับห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ ตอบยี่สิบ เป็นเหตุนี้เพราะว่า จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ตัวอย่างที่สองจงหาผลคูณ ลบสามคูณลบเจ็ดวิธีทำลบสามคูณลบเจ็ดก็จะได้เท่ากับ สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดตอบยี่สิบเอ็ดค่ะ ตัวอย่างที่สามจงหาผลคูณ ลบสาม คูณเจ็ด คูณด้วยลบหก วิธีทำ ลบสามคูณเจ็ด คูณด้วยลบหก นะคะก็คือเราจะนำลบสามคูณกับเจ็ดก่อนนะคะ ลบสามคูณกับเจ็ดก็คือลบยี่สิบเอ็ดนะคะตรงนี้ คูณด้วยลบหกนะคะ ลบยี่สิบเอ็ดคูณด้วยลบหกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกตอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่หนึ่งจงหาผลคูณเจ็ดคูณลบสอง วิธีทำเจ็ดคูณลบสองในกรณีนี้มันจะเป็นการ จำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะก็คือ เจ็ดคูณสอง เราก็เลยใส่วงเล็บแล้วก็เป็นลบไว้นะคะ ก็จะเท่ากับลบสิบสี่ตอบลบสิบสี่ค่ะตัวอย่างที่สองจงหาผลคูณของสองคูณลบเจ็ด วิธีทำสองคูณลบเจ็ดเท่ากับ สองคูณเจ็ดนะคะวงเล็บแล้วก็ใส่ลบลงไปค่ะก็จะได้ เป็นลบสิบสี่ตอบลบสิบสี่ค่ะตัวอย่างที่สามจงหาผลคูณเก้าคูณลบหก วิธีทำเก้าคูณลบหก ก็จะได้เก้าคูณหกแล้วเราก็ใส่วงเล็บแล้วก็เติมเครื่องหมายลบนะคะก็จะได้เท่ากับ ลบห้าสิบสี่ตอบลบห้าสิบสี่ค่ะ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกตัวอย่างที่หนึ่งนะคะจงหาผลคูณ ของลบเจ็ดคูณสองวิธีทำลบเจ็ดคูณสองเท่ากับ เจ็ดคูณสองวงเล็บแล้วก็เติมลบนะคะจะเท่ากับลบสิบสี่ตอบลบสิบสี่ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวก จะต้องได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ดังที่ข้างต้นตอนแรกที่คลิปเราบอกไว้นะคะ ตัวอย่างที่สองจงหาผลคูณของลบห้าคูณเจ็ด วิธีทำลบห้าคูณเจ็ด ก็จะเท่ากับห้าคูณเจ็ด แล้วก็ใส่วงเล็บติดลบไว้นะคะจะเท่ากับลบสามสิบห้าตอบลบสามสิบห้าค่ะ ตัวอย่างที่สามจงหาผลคูณ ลบเก้าคูณหก วิธีทำ ลบเก้าคูณหก ก็จะเท่ากับเอาเก้าคูณหกนะคะแล้วก็ใส่วงเล็บติดลบค่ะ เท่ากับลบห้าสิบสี่ตอบลบห้าสิบสี่ค่ะ